คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก Arm Ghost รอยเท้าที่ไม่มีเจ้าของ ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน นนท์และตั้มเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกัน ต้องเดินกลับบ้าน เพราะรถโดยสารหมดแล้ว ทั้งคู่เลือกใช้เส้นทางลัดที่ผ่านป่าละเมาะและลานกว้าง ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเก่า แต่ปัจจุบันเหลือเพียงซากบ้านไม้ผุพังกับบรรยากาศวังเวง ฝนโปรยบางๆ ดินชื้นจนเกิดรอยเท้าติดไปตามทางเดินมาได้ไม่ไกลนัก ตั้มก็ชะงักกระทันหัน เขาก้มลงมองพื้นแล้วเอ่ยเสียงสั่นๆ นนท์มึงดูนี่ดิ บนพื้นดินเปียกชื้น มีรอยเท้าคนชัดเจน แต่ไม่ใช่รอยเท้าของพวกเขา เพราะรอยนั้นเล็กเกินไป คล้ายของเด็ก ราวกับเพิ่งเหยียบลงไปสดๆ ทั้งที่สองคนเป็นคนแรก ๆ ที่เดินเข้ามาในเส้นทางนี้ นนท์หัวเราะกลบเกลื่อน บอกว่าอาจเป็นชาวบ้านผ่านมาเมื่อกลางวัน แต่ตั้มกลับส่ายหน้า ไม่ได้ มันชื้นแบบนี้ ถ้าเป็นกลางวัน รอยมันต้องเลือนแล้ว แต่นี่มันเพิ่งเกิด ทั้งคู่พยายามไม่ใส่ใจและเดินต่อ แต่รอยเท้านั้นกลับลากยาวไปเรื่อยๆ ขนานกับเส้นทางที่พวกเขาเดิน ราวกับว่ามีใครบางคนเดินนำอยู่ แต่พอเงยหน้ามองกลับไม่มีใครเลย ยิ่งน่าขนลุกไปกว่านั้น รอยเท้าคู่เดียวนี้ หยุดอยู่ตรงหน้าศาลร้างที่ทรุดโทรมจนแทบพัง ข้างในศาลเต็มไปด้วยเศษข้าวของเก่าๆ และกลิ่นอับชื้น แต่ทันทีที่ทั้งสองจะก้าวผ่านศาลนั้นก็ส่งเสียงกึกกึกคล้ายมีใครตอกไม้จากด้านใน ตั้มหน้าซีด พึมพำว่า กูว่าเราอย่าเดินต่อนะแต่ยังไม่ทันจะถอย รอยเท้าใหม่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าต่อตา มันก่อตัวขึ้นบนพื้นดินชื้นๆอย่างช้าๆทีละก้าว โดยไม่มีใครเหยียบ นนท์ถึงกับพูดไม่ออก ใจเต้นแรง เสียงฝนเหมือนหายไปชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงลมหายใจสองคนที่เริ่มถี่แรง รอยเท้านั้นค่อยๆเดินวนรอบพวกเขา เหมือนมีบางสิ่งมองอยู่จากความมืด ทันใดนั้น กลิ่นสาบเหม็นคลุ้งลอยมาพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กเล็ก ๆ ดังลอดออกมาจากในศาลร้างตั้มกรีดร้องแล้ววิ่งหนี แต่นนท์ยังยืนนิ่งขาแข็งราวถูกตรึงไว้ เขามองไปยังรอยเท้าสุดท้ายที่หยุดอยู่ตรงหน้าชิดปลายรองเท้าของเขาเอง ก่อนที่สัมผัสเย็นเฉียบจะเกาะที่ข้อเท้า ราวกับมีมือเล็กๆ ของใครบางคนกำรั้งไว้ นนท์ดิ้นสุดแรงก่อนจะหลุดออกมาได้ เขาวิ่งตามตั้มไปจนพ้นป่าละเมาะ ไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย วันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เล่าเรื่องนี้ให้คนเฒ่าคนแก่ฟัง ปรากฏว่าบริเวณที่พวกเขาเดินผ่านนั้น เคยเป็นหมู่บ้านที่เด็กหลายคนเสียชีวิตจากโรคระบาดเมื่อหลายสิบปีก่อน ทุกคืนฝนตก มักจะมีคนเห็นรอยเท้าเล็กๆ ปรากฏขึ้นเอง ราวกับเด็กเหล่านั้นยังคงออกมาเล่นอยู่ในความมืด ตั้งแต่นั้นมานนท์และตั้มก็สาบานว่าจะไม่ใช้ทางลัดนั้นอีกเลย เพราะรอยเท้าที่ไม่มีเจ้าของ อาจไม่ได้แค่อยากให้เห็น แต่อาจกำลังรอใครสักคนไปอยู่ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปหลอนๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ